ลองอีกจักตั้งเบิ่งพี่น้องสิเป็นจั่งใด ลองอีกจักตั้งเบิ่งกันนะ ปีนี้เขาคืองามแท้น้อ มันเป็นตาสู้ได้บ่ล่ะ ฮะ มันเป็นตาสู้เขาได้บ่น้อปีนี้ ฮะ ลองเบิ่งอีกจักตั้งเบิ่งกันนะ บัดหามันคือบัดหามันหมานนำเพิ่น อ่า ที่จริงว่าสิวางมือเลยพี่น้อง ฮะจะได้ก็วางบ่ได้ละ มักหกสิบนี่ล่ะ อาศัยว่าอะไรมันถือ ลองเบิ่งอีกจักตั้ง คันมันคือก็สู้ต่อคันบ่คือก็ คือสิได้ โบกมือบายบายล่ะพี่น้องเอ้ย มันเป็นจั่งใดมันสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ยังบ่ทันรู้ละ เตรียมเช็ครถนะครับเตรียมเช็ครถ รถคันนี้ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเจ็ดสิบนะครับ ใส่ ล้อนำเจ็ดสิบเด้อ อ่า รถกะเฒ่าคนกะเฒ่า รถลากก็ยังเฒ่าอีกอ้าว เป็นจั่งใดเบิ่งกันละ นี่ หกสิบนะครับหกสิบ ปากข้อปูเลด เกียวดัน อ่ะ เดี๋ยวพุ่นละ โรงงานนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิ อัปเดตให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่าสิเป็นจั่งใด ว่ามันคือบ่เป็นตาคือบ่ พ้อกันครับพี่น้องสวัสดีครับ